สวัสดีครับ ในการนี้เป็น Course Outline Course Description ของบทที่ 3 ในวิชา Internal Combustion Engine นะครับ บทที่ 3 เนี่ยเราจะเรียนกันเรื่อง Thermochemistry ของเชื้อเพลิง และอากาศนะครับ ซึ่งในบทนี้เนี่ยเราก็จะเรียน รวมเกี่ยวกับเชื้อเพลิงไว้ด้วย เราเรียนอันแรกเราจะเรียนลักษณะของเปลวไฟ นะครับ แล้วก็ ideal gas ideal gas นะครับ แล้วเพราะเราใช้อากาศเป็น ideal gas แล้วก็เรียนเชื้อเพลิง นะครับ แล้วก็การปฏิกิริยาการเผาไหม้ นะครับ แล้วก็ first law แล้วก็ second law นะครับของการเผาไหม้ ในอันแรกเรามาดูเรื่อง flame characteristic ก่อนนะครับ ศัพท์ที่เราควรรู้อันแรกก็คือ combustion phenomena combustion phenomena เนี่ย ถ้า พูดถึงภายในกระบอกสูบนะครับ มันก็คือลักษณะของเปลวไฟนั่นเอง combustion phenomena เนี่ย โดยปกติเราจะใช้วิธีการถ่ายรูปนะครับ ก็คือการเจาะกระบอกสูบแล้วก็ส่องกล้องเข้าไปถ่ายรูปลักษณะการระเบิดของเปลวไฟนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการใช้แบบจำลองทำแบบภาพจำลอง3มิติขึ้นมานะครับ ว่าเปลวไฟเนี่ยมันมีลักษณะการเผาไหม้เป็นแบบไหนนะครับ บริเวณที่เกิดปฏิกิริยานะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเปลวไฟเป็น สีส้มหรือสีเหลืองนะครับ ตามอุณหภูมิ บริเวณผิวหน้านะครับ ตรงบริเวณเปลวไฟเนี่ยจริงๆ เราเรียก flame front นะครับ flame characteristic นี่มันเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาการถ่ายเทมวลและพลังงานระหว่างอากาศเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็บริเวณ combustion zone แล้วก็ interaction กันโดยใช้คุณสมบัติของทาง fluid dynamics นะครับ ถ้า มันมี steady state flame ก็คือเรามีอากาศและเชื้อเพลิงจ่ายเข้าสู่บริเวณเปลวไฟแบบสม่ำเสมอนะครับ แบบ steady flame ซึ่งเวลาเราศึกษาส่วนใหญ่เราจะ assume ว่า เปลวไฟเนี่ยเกิดขึ้นในสภาวะ steady state คือเปลวไฟมีลักษณะคงที่นะครับ คือเปลวไฟคงที่แล้วก็ไอเสียเกิดขึ้นคงที่ อัตราการจ่ายเชื้อเพลิงกับอากาศคงที่นะครับ เปลวไฟเรามี 2 แบบ premix flame หรือ diffuse flame นะครับ แสดงด้วยรูปนี้นะครับ อันบนเป็น premix flame premix flame นี่หมายถึงมีการผสมกันก่อน นั่นก็คือหมายถึงว่าอากาศและเชื้อเพลิงเนี่ยผสมกันก่อน ก่อนเข้าสู่บริเวณเกิดปฏิกิริยาคือบริเวณเปลวไฟนะครับ หลังจากที่ออกมาเนี่ยเราก็จะได้ combustion process นะครับ ก็คือรูปบน ซึ่งรูปบนเนี่ยจะเป็นการเผาไหม้ในเครื่องยนต์เบนซินนะครับหรือเครื่องยนต์ แก๊สโซลีน ส่วนรูปล่างเราจะเรียก diffuse flame นะครับ diffuse flame เนี่ยอากาศกับเชื้อเพลิงเข้ามาเจอกันบริเวณเปลวไฟพอดีนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะการเกิด เปลวไฟของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเราฉีดตรงนะครับ ฉีดเชื้อเพลิงเข้าสู่กระบอกสูบโดยตรงเลย แต่ว่าเชื้อเพลิงเบนซินเนี่ยเราฉีดเข้าที่ช่อง ID นะครับ ทีนี้เมื่อฉีดเชื้อเพลิงเข้ามาบริเวณเผาไหม้แล้วเนี่ย เชื้อเพลิง ที่ระเหยแล้วจะอยู่ในลักษณะของละอองเล็กๆนะครับ เราก็จะเห็นคอของเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว นะครับ บริเวณนี้ คือผิวหน้าของเชื้อเพลิงเนี่ยจะเกิด ความร้อนที่จากบริเวณเปลวไฟหรืออะไรก็แล้วหรือจะอากาศร้อนก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้เชื้อเพลิงระเหย นะครับพอเชื้อเพลิงระเหยปุ๊บมีอากาศเข้ามาปน บริเวณที่เกิดเชื้อเพลิงเนี่ยอัตราส่วนเชื้อเพลิงและอากาศจะพอดีที่ทำให้เกิดเปลวไฟพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อเพลิงก็จะเคลื่อนนะครับระเหยจากคอของเชื้อเพลิงที่ยังเป็นของเหลวเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่บริเวณเปลวไฟ ซึ่ง บริเวณนี้เราเรียกว่า flame front เนี่ยเป็นขอบเล็กๆ พอผ่านตรงนี้ไปปุ๊บ เชื้อเพลิงและอากาศผสมกันได้พลังงานออกมา เราก็จะได้กลายเป็นไอเสียเกิดขึ้นนะครับ เชื้อเพลิงมีเปลวไฟมี 2 แบบนะครับ มี laminar flame front มี laminar flame กับ turbulent flame นะครับ turbulent flame อย่างที่เราโดยส่วนใหญ่เราเรียน laminar flame นะครับ แต่ถ้า turbulent flame เนี่ยเราจะมี eddy current eddy flow เกิดขึ้นก็คือมีการ วกกลับนะครับ มีการปั่นป่วนขึ้นภายในเปลวไฟเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่เรียนกัน เพราะฉะนั้นจากรูปที่เห็นนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน นะครับ ก็จะเป็น unsteady นะครับ คือมัน unsteady อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น premix ส่วนเครื่องยนต์ CI นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเราก็จะเป็น diffuse นะครับ ความเร็วของเปลวไฟนะครับ ความเร็วของเปลวไฟเนี่ยขึ้นอยู่กับ property ของ แก๊สก่อนเผาไหม้คืออากาศของเชื้อเพลิงนั่นแหละผสมกันอยู่แล้วก็ เชื้อเพลิงเผาแล้ว แล้วก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาเหมือนกัน เราอยากได้ turbulent flame นะครับ มีพลังงานการปลดปล่อยพลังงานมากกว่า laminar flame นะครับ องค์ประกอบของอากาศ อากาศนะครับที่เราหายใจกันอยู่เนี่ยประกอบไปด้วยออกซิเจนและก็ไนโตรเจนเป็นหลัก ผสมกันโดยปริมาตร โดยมีออกซิเจน 21%แล้วก็ไนโตรเจน 78% นี่คือโดยปริมาตรนะครับ นอกนั้นเป็น impurity พวกอาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไอน้ำนะครับทั้นโดยปกติโดยปริมาตรเนี่ยเราใช้เชื้อเพลิงอยู่ ออกซิเจน 21%แล้วก็ไนโตรเจนอีก 79%สังเกตว่าตัวนี้จะเป็น O2 และ N2 นะครับ มันคือก๊าซออกซิเจนและก๊าซไนโตรเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโดยมวลนะครับ เมื่อกี้โดยปริมาตร โดยมวลเนี่ยออกซิเจนจะมีก๊าซออกซิเจนจะมี 23.3%และก๊าซไนโตรเจนจะมี 76.7%นะครับ อากาศเราถือว่าเป็น ideal gas นะครับ เป็นประพฤติตัวตาม ก๊าซในอุดมคติ เพราะฉะนั้น equation of state ของมันก็คือ PV เท่ากับ MRT นะครับ M ก็คือมวล R ก็คือค่าคงที่ของอากาศ ซึ่งแต่ละอากาศไม่เท่ากันนะครับ หรือ PV เท่ากับ nRT N ก็คือจำนวนโมลของอากาศนะครับ R เป็นเรียกว่า universal gas constant นะครับ universal gas constant เป็นค่าคงที่นะครับ เป็น 8.314 กิโลจูลต่อกิโลโมลเคลวิน เพราะนั้นถ้าเกิดเป็นออกซิเจนนะครับ ก็จะมีค่า R bar เท่านี้ 8.314 กิโลจูลต่อกิโลโมลเคลวิน แต่ว่าในกรณีที่ทำเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินเนี่ย ออกซิเจน 1 กิโลโมลก็มี 32 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จำให้ดี อย่าเพิ่งสับสนนะครับ กฎของอโวกาโดบอกว่าที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเนี่ย ปริมาตรของก๊าซจะ relate กับจำนวนโมลนะครับ ถ้าอุณหภูมิและความดันเดียวกันอย่างอากาศเนี่ย เรามีก๊าซออกซิเจน 21% นะครับ แล้วมีก๊าซไนโตรเจนอีก 79% เนี่ย ก็คือ 21 ส่วนร้อยนะครับ แล้วก็ไนโตรเจนเนี่ย 79 ส่วนร้อย เพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิและความดันเดียวกันเราก็จะพบว่าในอากาศ 1 โมลนะครับ มีออกซิเจน 21 โมล 0.21 โมลนะครับ แล้วก็มีก๊าซไนโตรเจนอีก 0.79 โมล รวมกันเป็นอากาศ 1 โมลพอดีนะครับ นี่คือกฎของอะโวกาโด ส่วนกฎของดาลตัน Dalton's Law บอกว่าอากาศก๊าซทุกชนิดที่เกิดการผสมกันเนี่ย ความดันรวมจะเท่ากับผลรวมของความดันย่อยนะครับ ถ้าสมมติออกซิเจนมีความดัน 10 kPa ไนโตรเจนมีความดัน 11 kPa เพราะฉะนั้นอากาศมวลเนี้ยจะมีความดันทั้งสิ้นคือ 10 บวก 11 ก็คือ 21 kPa นั่นเองนะครับ น้ำหนักโมเลกุลปรากฏนะครับ อันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นออกซิเจนมีเลขอะตอมเลขของมันก็คือ 16 นะครับ O2 ก็คือ 32 นะครับ คือตัวพวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นตัวที่แปลกไปคืออากาศ เพราะอากาศเกิดจากก๊าซผสมกันนะครับ ผสมเนี่ยออกซิเจนนะครับ O2 มีเลขโมเลกุล 32 นะครับ สัดส่วนโดยมวลก็คือ 23.7 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมวลของมันอากาศนะครับก็คือ 0.725 ก็คือเกิดจาก 23.7 หารด้วย 32 นะครับ ส่วนจำนวนโมลของไนโตรเจนก็คือ 76.8 หารด้วย 28 คือ 2.47 โมลนะครับ เพราะฉะนั้นใน 100 เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของอากาศก็คือ 2 ตัวรวมกันนะครับ 23 ข้างตัวข้างบน 100 ก็เกิดจาก 23.7 กับ 76.8 นะครับ บวกกันข้างล่างก็คือจำนวนโมลของออกซิเจนในอากาศ 100 โมลนะครับ แล้วก็จำนวน 2.74 นั่นคือจำนวนโมลของก๊าซไนโตรเจนในอากาศ 100 โมลนั่นเองนะครับ ก็รวมออกมาเป็น 28.9 เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของอากาศนะครับคือ 28.9 แล้วก็จาก PV เท่ากับ nRT นะครับก็เราก็จะได้ สมการดังนี้นะครับ ก็คือความดันเนี่ยเท่ากับ RT ส่วนด้วย